สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้เจอกับเราสองคนค่ะ ดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
ก็มีเรื่องราวดีๆมากมายนำมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่สาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนนะคะ ไปกันที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ทางด้านของสมาคมธาราค่ะ ได้มีการจัดประชุมสามัญประจำปี สองพันสิบสาม ที่จูเกนเฮอร์เบิร์ก เมืองไฮเดนเบิร์กนะคะ ซึ่งครั้งนี้ค่ะก็มีทางด้านของนายจิตติพัฒน์ทองประเสริฐ รักษาการกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ก็เป็นประธานในการเปิดงานครั้งนี้ด้วยนะคะ ส่วนผลการเลือกตั้งนายกสมาคมค่ะ ปรากฏว่านางดัชนีฟิชเชอร์นะคะ ได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมสมัยที่สองค่ะ โดยมีดอกเตอร์ปองใจนะคะ ร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ต่อกันที่สาระที่สองนะครับไปกันที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับคุณดำริศวิริยกุลบรรณาธิการของรายการครับยังมีการรายงานมานะครับว่านายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ก็พร้อมด้วยกับนายสุเทพพรหมวาทรองเลขาธิการได้มีการนำคณะไปศึกษาการจัดการเลือกตั้งที่สปป.ลาวโดยวันนี้ครับได้มีการไปเยี่ยมหนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทม์ซึ่งได้ออกเป็นภาษาอังกฤษเพื่อศึกษาการรายงานข่าวการเลือกตั้งของสื่อมวลชนของลาวนะครับโดยมีหัวหน้ากองบรรณาธิการและผู้บริหารให้การต้อนรับแล้วก็มีการบรรยายสรุปให้ฟังด้วยนะครับว่าการรายงานข่าวการเลือกตั้งของสปป.ลาวก็ไม่แตกต่างจากการเลือกตั้งในประเทศไทยมากนักซึ่งมีผู้สมัครเลือกตั้งสามารถหาเสียงผ่านสื่อได้เต็มที่เช่นเดียวกับในประเทศไทยนั่นเองครับ
ค่ะ ก็ไม่ค่อยได้เห็นการเลือกตั้งที่ประเทศลาวมากนักนะคะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็ให้ความสนใจกันด้วยนะคะ
ครับ
นี่เป็นในส่วนของสาระน่ารู้นะคะ เดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะ พบช่วงคน คนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณเรนูนาราหรำบุลลิค่ะ ท่านเป็นเจ้าของร้านนวดแผนไทย ชื่อร้าน Golden Hand Massage นะคะ อยู่ที่เมืองทูนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโจ
ค่ะ อยากจะให้เล่าความเป็นมาของการเปิดร้านที่เนี่ยค่ะ
ค่ะ <coughs> ที่ Golden Hand Massage ที่ตั้งนี้ขึ้นมาได้นี่ก็ประมาณ สี่ ปีแล้วนะคะ แต่ที่พี่เป็นเจ้าของจริงๆก็ สอง ปีกว่า เรารับนวดตั้งแต่ สามสิบ นาที ยันถึง สอง ชั่วโมง แต่เราจะมีลูกค้ามากที่มาใช้บริการก็คือแขกฝรั่งหรือว่าที่เรียกกันก็คือแขกของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี่เองนะคะ แล้วก็จะมีทั้งคนไทย คนญี่ปุ่น คนจีน แล้วก็คนเวียดนามมาใช้บริการ แต่ก็แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราจะได้นวดตั้งแต่ฝ่าเท้าหรือว่าที่เรียกกันในภาษาสวิตเซอร์แลนด์ก็คือ
อืม
นวด foot reflex ก็จะมีมากนะคะ
อืม ค่ะแล้วส่วนมากชาวต่างชาติที่เนี่ยค่ะเขานิยมนวดอะไรบ้างคะที่เขานิยมมากเลย
ก็ที่นวดมากที่สุดก็คือตอนที่ร้านที่ทำอยู่นี้ก็คือนวดน้ำมันนะคะ จะแตกต่างกว่านวดแผนไทยโบราณมาก เพราะว่าบางคนแขกเขาจะไม่ชอบเอ่อรุนแรง เพราะว่าแขกจะเข้าใจว่าถ้านวดไทยนี่คือแรงหักแข้งหักขาหักกระดูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็กลัวใช่ไหม
ใช่แต่นี้ร้านพี่ก็จะหนักไปทางนวดน้ำมันเพื่อคลายเส้น
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายว่า
อืม
relax ถ้าเผื่อว่าสมมุติว่าคนเหนื่อยมาจากการงานอยาก
อืม
relax สักชั่วโมงครึ่งหรือชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากค่ะ
ค่ะแล้วกฎหมายที่เนี่ยยากไหมคะในการเปิดร้าน
ใช่ ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับที่คนรู้กฎหมายที่นี่ทั้งหมดแล้วก็สามีทำให้ค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องง่าย
อืมค่ะ อืมค่ะแล้วกลับเมืองไทยบ่อยไหมคะ
ช่วงนี้ก็คงไม่ได้กลับไปเมืองไทยบ่อยสักเท่าไหร่เพราะว่ากำลัง make money อยู่
อ๋อ <laughs> ค่ะไม่ว่ามีงานเทศกาลไทยงานสังคมอะไรต่างๆก็มาช่วยตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะทางรายการต้องกราบขอบพระคุณคุณเรนูเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องโจ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
สิ่งต่างๆนั้นมีดีมีเสียอยู่ในตัวของมันเอง คนบางคนก็เหมือนกัน คนบางคนนั้นมองในบางมุม ก็ค้นพบสิ่งที่ดี แต่มองในบางมุมก็ค้นพบสิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้นเวลาเราจะมองจะวินิจฉัยอะไรต่างๆก็ตาม อย่ามองมุมเดียว พระพุทธองค์ทรงสอนเราว่า เวลาที่เรามองช้างต้องมองช้างทั้งตัว อย่าไปมองจุดใดจุดหนึ่ง แล้วเอาหนึ่งมาสรุปเป็นทั้งหมด เพราะวิธีคิดเช่นนั้นเป็นวิธีคิดแบบแยกส่วน ลดทอนความจริงออกเป็นส่วนๆทำให้เรามองไม่เห็นองค์รวม ด้วยวิธีคิดเช่นนี้เวลาเรามามองคนก็เหมือนกัน เราอย่าไปมองเฉพาะจุดที่เราอยากจะมอง เราควรจะมองจุดที่เราไม่อยากมอง แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขาด้วย ถ้ามองอย่างนี้เราจะเห็นคนคนนั้นตรงตามความเป็นจริง ว่าคนหนึ่งๆนั้นแง่ดีก็มี แง่เสียก็มี แง่ไหนที่เป็นแง่ดีแง่งาม เรายกย่องเขาได้ แง่ไหนที่เป็นแง่ไม่ดีไม่งาม ถึงแม้เราไม่ยกย่องก็ไม่จำเป็นจะต้องไปด่าเขา แต่เราสามารถเอาด้านที่ไม่ดีไม่งามนั่นแหละ มาสอนจิตสอนใจตัวเองว่าจงอย่าเอาอย่างเขา
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับรองกงสุลใหญ่ท่านจิติพัฒน์ทองประเสริฐนะคะรักษาการกงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ตที่ประเทศเยอรมนีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะให้ท่านเล่าเกี่ยวกับภารกิจที่ทำที่ผ่านมาแล้วก็งานชุมชนต่างๆที่เนี่ยค่ะว่าท่านให้การสนับสนุนยังไงบ้าง
ครับ ครับ ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง ที จี เอ็น นะครับที่ได้ให้ความสำคัญแล้วก็สนใจงานของสถานกงสุลใหญ่มาโดยตลอดนะครับเยอรมันเนี่ยอย่างที่ทราบก็คือว่าเป็นชุมชนไทยที่ใหญ่ที่สุดหนาแน่นที่สุดในยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นงานของสถานกงสุลใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานหลักของเราก็หนีไม่พ้น นโยบายการทูตเพื่อประชาชนนะครับ
อืมค่ะ
ในการที่จะดูแลคุ้มครองแล้วก็ส่งเสริมศักยภาพของชุมชนไทยนะครับให้อยู่กันอย่างได้อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็มีศักดิ์ศรีนะครับในสังคมเยอรมันนะครับ
ค่ะ
งานของเรากว้างๆก็คือนอกจากงานรูทีนที่ศาลกงสุลใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ยังมีการออกให้บริการ กงสุลสัญจรนะครับออกไปหาประชาชนตามเมืองต่างๆในเขตอาณานะครับปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า
อืม
เจ็ดแปด ครั้งนะครับออกไปแต่ละครั้งก็จะได้พบปะให้บริการคนไทยเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยคนขึ้นไป
อืมค่ะ
นะครับ นะครับก็เราก็ดำเนินนโยบายออกกงสุลสัญจรมาทุกปีนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยปีนี้ทางศาลกงสุลใหญ่เนี่ยก็ได้ ร่วมกับเครือข่ายคนไทยนะครับในเยอรมนีนะครับในการจัดโครงการสัมมนาต่างๆนะครับล่าสุดเราได้จัด
อืม
เราได้เชิญ คุณหมอ เทิดศักดิ์คงเดชนะครับจากกรมสุขภาพจิตนะครับมาอบรมเทคนิคนะฮะการให้คำปรึกษาทางด้าน จิตวิทยานะครับเป็นการ train the trainer ให้กับอาสาสมัครนะครับ
อืม
แล้วก็ผู้นำชุมชนไทยในเขตต่างๆนะครับผมถือว่าศาลกงสุลใหญ่โชคดีนะครับที่มีค่อนข้างมีกลุ่มคนไทยที่มีศักยภาพอยู่ที่นี่เยอะนะครับอย่างเช่นการจัดงานเทศกาลไทยณเมืองบาดฮอมบวกเนี่ยซึ่งก็เป็นงานที่เราจัดกันมากว่า
ค่ะ
ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราได้เชิญชุมชนไทยเนี่ยมาร่วมกิจกรรมนะครับปีที่แล้วเนี่ย แปดสิบ กว่าคนจากทั่วเยอรมันมาร่วมกิจกรรมการแสดงเอกลักษณ์
ค่ะ อ่า
ของไทยไม่ว่าจะเป็นทางด้านวัฒนธรรมประเพณีดนตรีไทยศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ
อืม
การรำต่างๆจากภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้เรามีครบหมดนะครับนะครับ
อืมค่ะ แล้วอย่างเอ่อทางเมืองที่เนี่ยค่ะเขาให้ความร่วมมือยังไงบ้างคะ
ครับก็ ทางเมืองบาดฮอมบวกเนี่ยเราก็ร่วมมือกับเมืองเนี่ยในการจัดเทศกาลไทยมา ร่วม ยี่สิบ ปีแล้วเขาก็ ให้ความร่วมมือกับเราดีมากเราก็ทุกๆปีเราก็ได้คุยกับเมืองในการพยายามที่จะพัฒนารูปแบบของงานเนี่ยให้มีคุณภาพมากขึ้นให้ดียิ่งขึ้นนะครับทุกๆปีผมก็คิดว่ามีความประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งเพราะว่าเราเนี่ย มีผู้เข้าร่วมนะฮะปีละเนี่ยจัดสองวันเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คน
อืมค่ะและอย่างงานไทยไทยเนี้ยค่ะก็คือที่บาทฮอมบวกเนี้ยค่ะได้ลงเป็นปฏิทินการท่องเที่ยวของที่เมืองเขาไหมคะ
ใช่ครับก็ก็จะอยู่ในปฏิทินแล้วก็ในของเมืองทุกปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมคิดว่าประชาชน
อืม อืม
ในรอบๆเมืองเนี่ยนะฮะก็จดตั้งใจที่จะมางานนี้นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องที่ คนไทยสามารถที่จะมาติดต่อสอบถาม ข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านการกงสุลต่างๆได้หรือว่าจะเป็น
อืม
การลงทุนหรือว่าทางด้านการจะกลับไปลงทุนที่ประเทศไทยหรือว่าการทำธุรกิจที่นี่นะครับเพราะว่าเราก็ทีมประเทศไทยที่นครแฟรงก์เฟิร์ตของเราเนี่ยก็มีฝ่ายการพาณิชย์ฝ่ายการลงทุนด้วยนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีททท.
นะครับที่ซึ่งจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะ
อืม อืมค่ะ
สำหรับ ชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวเยอรมันเนี่ยกลับไปที่ประเทศไทยนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมี
อืม
บางกอกแอร์เวย์สแล้วก็บริษัทการบินไทยที่มีสำนักงานอยู่ที่นี่ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของทีมประเทศไทยณนครแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งเราก็ร่วมมือกันอย่างดีนะครับในการทำงานครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมีตอนต่อไปให้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนค่ะ
ใช่ครับ ปฏิทินแรกของเราวันนี้เริ่มกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่ด้านของวัดพุทธวิหารเอซาลองที่เมืองโลซานครับก็ขอเชิญพุทธศาสนิกชนชาวไทยร่วมในพิธีทำบุญร่วมญาติวันศาสตร์ไทยครับที่ห้องประชุมวัลเล่เดออัลเอแตงในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีเป็นต้นไปครับ
จากปฏิทินแรกมาต่อกันที่ปฏิทินที่สองนะคะ ไปกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ทางด้านของพระครูวิเทศพรหมคุณนะคะ เจ้าอาวาสวัดพรหมคุณาราม ที่เมืองฟีนิกซ์รัฐอาริโซนาค่ะ ก็เชิญชวนชาวไทยนะคะ ร่วมทำบุญ ห้าสิบ วัน ถวายสมเด็จพระพุทธจารย์ อดีตประธานผู้ปฏิบัติหน้าที่ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกค่ะ ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและร่วมทำบุญวันศาสตร์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เวลา สิบนาฬิกาด้วยค่ะ
ก็ใครสนใจก็ไปร่วมงานบุญกันได้ด้วยนะครับและถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองครับมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านรายการของเราส่งเข้ามาได้ครับผ่านอีเมล
ค่ะ
address thai overseas one at gmail dot com ครับ
รวมไปถึงคุณผู้ชมสามารถรับชมย้อนหลังได้ด้วยนะคะ เข้าไปที่ YouTube ค่ะ พิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีนะคะ แล้วก็สามารถรับชมได้อีกหนึ่งช่องทาง ผ่านทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือเจริญเคเบิลทีวี และรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ
และนี่เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราประจำวันนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย